Well, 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 what do we have here?
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ คลิปแนวนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox กันนะครับ คลิปแนวนี้ผมก็จะมารีวิว map Kurrupt Zombies กันนะครับ เป็น map แนว Call of Duty Zombie ครับที่ภาพสวยมากๆเลยครับ จริงๆ map นี้เนี่ยมันมาได้นานแล้วนะครับ แต่ช่วงนี้ผมเห็นมันขึ้นหน้า home Roblox ผมยังบ่อยเลยนะ ผมเองก็ได้ไปเล่นมาแล้วครับ แล้วมันสนุกมากเลยครับ เลยเอามาทำคลิปรีวิวเลยนะครับ งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เราไปรับชมรีวิวกันเลยนะครับ ภาพรวมของ map นี้นั้นเป็น map แนว Call of Duty Zombie ที่จะให้ผู้เล่นนั้นเอาชีวิตรอดจากฝูงซอมบี้เป็น wave ๆไป ยิ่งผ่านไป wave สูงๆซอมบี้ก็จะอึดขึ้นและมามากขึ้นครับ และเพื่อเป็นการถ่วงเวลาไม่ให้ซอมบี้นั้นมาหาเรามากเกินไป ผู้เล่นสามารถที่จะสร้าง barricade กั้นทางที่ซอมบี้นั้นจะเข้ามาหาเราได้นะครับ นอกจากนี้ตัว map ก็ยังมีของเสริมที่จะช่วยทำให้ผู้เล่นสู้กับฝูงซอมบี้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เช่น Perk-a-Cola ที่จะให้ความสามารถแก่ผู้เล่น Pack a Punch ที่จะเป็นเครื่องอัปเกรดอาวุธให้โหดมากยิ่งขึ้น และอื่นๆนะครับ สิ่งที่ map แนวนี้ขาดไปไม่ได้เลยและเป็นไฮไลท์หลักเลยนะครับ ก็คือกล่องสุ่มครับ หรือ Mystery Box ซึ่งจะใช้เงินเปิดถึง 950 บาทเลยครับในการสุ่ม1ครั้ง และก็ต้องลุ้นกันเองครับว่าจะได้อาวุธดีหรือเกลือนะครับ แต่ถ้าเราสุ่มไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้ตุ๊กตาหมี เท่ากับว่าเรานั้นไม่ได้อาวุธอะไรเลย แล้วกล่องมันก็จะสุ่มตำแหน่งใหม่ครับ จะไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ครับ ไปหาเอาเอง แต่ก็ยังดีครับที่มันนั้นคืนเงินให้กับเรานะครับ แต่ถ้าเกิดเราดวงดีมากๆเลยเนี่ย มันมีโอกาสที่จะสุ่มได้อาวุธประเภท Wonder Weapon ซึ่งจะเป็นอาวุธที่โกงและโหดกว่าอาวุธธรรมดาหลายเท่าเลยนะครับ ที่ผมเคยเจอและได้ใช้มาเนี่ย มันก็จะมี Ray Gun แล้วก็ Thunder Gun นะครับ แต่เสียดายครับที่ผมไม่ได้อัดตอนที่ได้ Thunder Gun มานะครับ แต่มันยังมีอีกหนึ่งอันนะครับที่ผมไม่เคยได้เลยคือ Winter Howl นะครับ จากที่ผมได้ไปดูคนอื่นใช้มาเนี่ย มันสามารถที่จะแช่แข็งซอมบี้จนตายได้นะครับ แล้วก็เห็นว่ามันนั้นมีกระสุนลับที่โกงมากๆของปืนตัวนี้อยู่ด้วยครับ ใครที่อยากให้ผมทำวิธีเอามันเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมกันมาได้นะครับ ในส่วนของ Perk-a-Cola นะครับ มันเป็นโคลาที่จะให้ความสามารถพิเศษแก่คนที่ดื่มมันเข้าไปนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยตัวเกมยังมี Perk-a-Cola แค่ 7 ชนิดอยู่นะครับ ได้แก่ Quick Revenge ที่จะให้ความสามารถชุบเพื่อนได้เร็ว และเกิดเราเล่นโซโล่เนี่ยเราสามารถที่จะชุบตัวเองได้ด้วยนะ แต่ชุบได้เพียงแค่ 3 ครั้ง Milk Key ครับที่จะให้ความสามารถในการถืออาวุธได้ 3 ชิ้นนะครับ จากเดิมที่ถือได้แค่ 2 ชิ้น ก็แค่เพิ่มมาแค่อันเดียวนะครับ PhD Flopper จะทำให้เรานั้นไม่ได้รับ damage จากการตกที่สูงเลยนะ และไม่ทำให้เราได้รับ damage จากแรงระเบิดของอาวุธตัวเองด้วยครับ อันนี้คือผมชอบมากๆเลย Speed Cola จะให้ความสามารถในการ reload กระสุนได้เร็วขึ้นนะครับ Stamina Up จะทำให้ตัวเรานั้นวิ่งเร็วขึ้นเล็กน้อยนะครับ ไม่มีอะไร Juggernaut อันนี้ผมชอบเหมือนกันนะครับ คือจะทำให้เลือดเรานั้นมากขึ้นและหนังเหนียวนะครับ และอย่างสุดท้าย Double Tap จะทำให้อาวุธของเรามี damage สูงขึ้นและยิงเร็วขึ้นเล็กน้อยนะครับ ในส่วนของ Pack a Punch นะครับ มันเป็นเครื่องที่เอาไว้อัปเกรดอาวุธของเราให้โหดมากยิ่งขึ้น แล้วก็เพิ่มลวดลายอักขระให้กับอาวุธเราด้วยนะครับ แต่ว่ามันต้องใช้เงินเนี่ยจำนวนมากเลยครับในการอัปเกรดแต่ละขั้นของมัน ขั้นแรกหรือว่า Pack 1เนี่ยมันนั้นจะใช้เงินถึง 5,000 บาทเลยครับในการอัปเกรด ซึ่งจะทำให้อาวุธเราเนี่ยเป็นลายสีแดง และบวก damage 100%ขั้น 2 หรือ Pack 2เนี่ยจะใช้เงินถึง 15,000 บาทเลยนะครับในการอัปเกรด ซึ่งจะทำให้อาวุธของเราเนี่ยเป็นลายสีเขียว บวก damage 300%แล้วก็ mod กระสุนปืนของเราครับทำให้มีความสามารถพิเศษ และขั้นสุดท้ายขั้นที่ 3 หรือ Pack 3 ซึ่งเป็นขั้นสุดท้ายแล้วจะใช้เงินถึง 30,000 บาทเลยนะครับในการอัปเกรด ซึ่งจะทำให้อาวุธของเรานั้นเป็นลายสีฟ้า บวก damage ถึง 700%เลยนะครับ แล้วก็ mod กระสุนปืนให้มีความสามารถพิเศษด้วยนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันสามารถอัปเกรดอาวุธเราได้ถึง 3 ขั้นนะ มารู้ก็ตอนที่ไปเปิดคู่มืออ่านนะครับ นอกจากการใช้เครื่อง Pack a Punch ในการอัปเกรดอาวุธแล้ว มันก็ยังมีอีกหนึ่งเครื่องครับที่เอาไว้ใช้ในการอัปเกรด tier ของอาวุธด้วยนะ ยิ่ง tier สูงอาวุธก็จะยิ่ง damage สูงด้วยเหมือนกันครับ ซึ่งมันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 tier ด้วยกันนะครับ ได้แก่ Common ที่จะเป็น tier เริ่มต้น Uncommon ก็จะเป็น tier 2 ซึ่งจะบวก damage 50%ใช้ scrap 500 ชิ้นในการอัพ Rare ก็จะเป็น tier 3 จะบวก damage 125%ใช้ scrap 1,000 ชิ้นในการอัพ Epic ก็จะเป็น tier 4 จะบวก damage 237.5%ใช้ Premium Scrap 250 ชิ้นในการอัพ และ tier สุดท้าย Legendary เป็น tier 5 tier สุดท้าย จะบวก damage 406.25%ใช้ Premium Scrap 500 ชิ้นในการอัพเลยนะครับ ขอเสริมนิดหน่อยครับเกี่ยวกับ Scrap นะ คือ Scrap เนี่ยมันนั้นเป็นเศษเหล็กครับที่จะ drop จากการฆ่าซอมบี้เท่านั้น โดยมันนั้นจะมีอยู่ 2 ชนิดครับ ได้แก่ scrap ธรรมดาที่จะเป็นสีเขียว และ Premium Scrap ที่จะเป็นสีฟ้า ถ้าอยากจะให้เรียกง่ายๆก็เรียก scrap เขียวกับ scrap ฟ้าก็พอแล้วนะครับ scrap เขียวเนี่ยมันจะหาง่ายครับ แล้วก็ drop เยอะด้วย ส่วน scrap ฟ้าเนี่ยจะหาได้ยากแล้วก็ drop น้อยนะครับ แล้วมันก็ยังมีของอีกหนึ่งอย่างครับที่ก็ใช้ scrap เหมือนกันเลย คือซื้อแผ่นเกราะครับ ก็จะมีแผ่นสีขาวครับ ซึ่งจะให้มาเพียงแค่แผ่นเดียว และใช้ scrap เขียว 250 ชิ้นครับ ขั้นต่อมาก็จะเป็นแผ่นสีเขียวนะ ซึ่งจะให้มา 2 แผ่น และใช้ scrap เขียว 500 ชิ้นครับ และขั้นสุดท้ายแผ่นสีฟ้าซึ่งจะให้มาถึง 3 แผ่น และใช้ scrap ฟ้าถึง 250 ชิ้นนะครับ แล้วเกิดแผ่นเกราะของเราใช้จนหมดเนี่ย เราสามารถที่จะมาเติมเพิ่มได้ครับ โดยการใช้ scrap เขียวแค่ 500 ชิ้นครับ ก็สามารถเติมจนเต็มได้นะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นเรื่องของโต๊ะ craft ระเบิดนะ เป็นโต๊ะที่เอาไว้ใช้ในการ craft ระเบิด และ craft อย่างอื่นที่เอาไว้สนับสนุนเราและเพื่อนได้ด้วยนะครับ มันสามารถที่จะ craft ของได้ทั้งหมด 2 ประเภทครับ ได้แก่ Tactical และ Lethal นะครับ Tactical เนี่ยจะมีของให้เรา craft อยู่ทั้งหมด 4 ชิ้นครับ ได้แก่ Void Portal จะใช้ Scrap เขียว 1,000 ชิ้น เป็นระเบิดหลุมดำครับ ที่สามารถดูดซอมบี้เข้าไปได้นะ Stun Grenade จะใช้ Scrap เขียว 100 ชิ้น เป็นระเบิดแฟลชที่สามารถ stun ซอมบี้ได้ชั่วคราวนะครับ Stim Shot ใช้ Scrap เขียว 150 ชิ้น เป็นเข็มฉีดยาที่สามารถทำให้เลือดเรารีไวขึ้นนะครับ Monkey Bomb ใช้ Scrap เขียว 400 ชิ้น เป็นระเบิดลิงไขลานครับ ที่เอาไว้ใช้ในการล่อซอมบี้ได้ และสามารถระเบิดได้ด้วยนะครับ ประเภทต่อมาครับ Lethal Lethal เนี่ยจะมีของให้เรา craft อยู่ถึง 5 ชิ้นครับ ได้แก่ Tomahawk นะครับ จะใช้ Scrap เขียว 100 ชิ้น เป็นขวานที่เอาไว้ปาใส่ซอมบี้ได้นะครับ และสามารถเก็บคืนได้ด้วย Molotov ใช้ Scrap เขียว 250 ชิ้น เป็นระเบิดขวดครับที่สามารถทำให้ซอมบี้ติดไฟได้ Grenade ใช้ Scrap เขียว 100 ชิ้น เป็นระเบิดมือปกติครับที่ไม่ได้มีอะไรพิเศษ Semtex ใช้ Scrap เขียว 100 ชิ้น เป็นระเบิดที่ปาไปแล้วมันจะติดอยู่กับที่ครับ เหมือน Sticky Bomb เลยนะครับ และอย่างสุดท้ายอย่างที่ 5 C4 ใช้ Scrap เขียว 200 ชิ้น เป็นระเบิดที่เมื่อปาไปแล้วมันจะติดอยู่กับที่ครับ และสามารถกดระเบิดได้ตอนไหนก็ได้ครับ ตามชื่อเลย ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของระบบแต่งปืนและอื่นๆนะครับ map นี้เราสามารถแต่งปืนได้ด้วยนะครับ แต่ว่าของแต่งปืนเนี่ยเราต้องใช้เงินในเกมซื้อครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้รีบอยู่แล้วก็สามารถเอาปืนไปเล่นอัพเวลเพื่อปลดล็อกของแต่งปืนได้นะครับ skin ก็สามารถใส่ได้ด้วยนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่า skin เขาทำมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ skin ที่สวยส่วนใหญ่มันจะเป็น skin event หรือ skin ที่มันหายเป็น hack นะครับใน shop แล้วเราสามารถที่จะแต่งตัวนะครับให้กับตัวละครเราได้นะครับ ของแต่งตัวส่วนใหญ่ของตัวละครเนี่ยจะมาจากการสุ่มกล่องทั้งนั้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการอัปเกรดอาวุธอีกรูปแบบหนึ่งนะ โดยมันจะแบ่งออกเป็นประเภทประเภทของปืนนั้นนะครับ เช่น Pistol ก็เป็นส่วนของ Pistol Submachine Gun ก็จะเป็นส่วนของ Submachine Gun นะครับ เป็นต้น ถ้าอยากจะอัพประเภทอื่นด้วยเนี่ยก็ต้องปลดล็อกเลเวลเอานะครับ perk ก็เหมือนกันครับ สามารถที่จะอัพได้เหมือนกันครับ เพื่อจะปลดล็อกความสามารถพิเศษใหม่ๆครับ รวมไปถึง Ammo Mod ด้วยครับ ก็สามารถอัพในนี้ได้เช่นเดียวกันครับ โดยทั้ง Weapon Perk แล้วก็ Ammo Mod เนี่ย มันนั้นจะต้องใช้นะครับตัว Corrupt Crystal ครับในการอัปเกรดนะ ซึ่งวิธีได้มันคือเราต้องผ่านทุกๆ 10 wave ครับ เราถึงจะได้มาอันนึง และเรื่องสุดท้ายในคลิปนี้ครับก็คือระบบสร้างเซิร์ฟนะ ใครที่อยากจะหาห้องเร็วๆเนี่ยก็ไปเลือกที่ Quick Play ครับ แล้วก็เลือก map ที่เราอยากจะเล่นนะครับ ใครอยากจะเลือกหาห้องเนี่ยก็ไปเลือกที่ Join Lobby นะครับ ส่วนใครที่อยากจะหาห้องเองและสามารถดูได้หลายๆห้องเนี่ยสามารถไปเลือกที่ Server List นะครับในนั้นเนี่ยมันก็จะได้เห็นห้องทั้งหมดครับในเกมที่มีคนสร้างขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟที่เราอยู่หรือว่าเซิร์ฟอื่นนะหรือใครที่อยากจะสร้างห้องเองครับก็ไปเลือกที่ Create Lobby นะครับในนั้นเราสามารถที่จะตั้งค่าครับได้ตามใจชอบเลยครับอย่างเช่นปรับความยากตั้งว่าเราจะเกิด wave ไหนเกิดมาแล้วได้เงินมากี่บาทให้ Scrap มากี่อันหรือเป็นอมตะไหมนะครับเป็นต้นนะอันนี้ผมอยากจะให้ทุกคนไปลองปรับเล่นๆกันดูเอาเองครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบระบบนี้มากเลยนะครับคือมันช่วยได้เยอะเลยครับในตอนทำคลิปผมขอเตือนอีกอย่างหนึ่งครับคือถ้าเกิดเราตั้งค่าห้องของเรานั้นจนมันไม่เหมือนแบบปกติแล้วเนี่ยและเราไปเล่นนะครับเราจะไม่ได้ EXP อะไรเลยครับตอนเล่น โอเคก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปรีวิว map Kurrupt Zombies นะ หากข้อมูลรีวิวผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับและถ้าเกิดใครที่มี map ยิงซอมบี้สนุกๆเนี่ยก็มาขอให้ผมทำได้นะส่วนท่านผู้ชมบางคนที่มาขอให้ผมทำคลิป G&B Deadlock 4 เนี่ยอันนี้ผมขอไม่ทำครับเพราะว่าคลิปมันไม่มีอะไรเลยครับมันแค่มาอธิบายครับว่าเบื้องหลังการทำ map โรสกอตเนี่ยมันเป็นยังไงเฉยๆนะแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าวิเคราะห์ด้วยนะในคลิปนั้นโอเคหากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับคลิปในวันนี้ก็บ๊ายบายครับ